สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมันวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารในแคมป์ทีมชาติของทีมชาติไทยของเรากันอีกแล้วครับ แน่นอนว่าก่อนหน้านี้ก็ได้มีข่าวออกมาว่าชินซึ่งเป็นนักสถิติของทีมคุโรเบะเข้ามาในแคมป์ทีมชาติของไทยเราครับ เพื่อที่จะช่วยในการแลกเปลี่ยนความรู้หรือว่าอบรมให้กับสตาฟโค้ชทีมชาติไทยของเรานั่นเอง ในเรื่องของสถิติ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามมากๆเลยครับ ซึ่งล่าสุดชินได้ถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็น่ารักมากๆเลยครับ ชินมีการเซลฟี่คู่กับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรา พร้อมกับใช้เพลงเมร่อนด้วยตามเทรนด์จริงๆครับสำหรับชิน ซึ่งนี่เลยครับคุณสมชายก็ได้มีการออกมาชี้แจงครับก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าจะมีสตาฟโค้ชทีมคุโรเบะจะมาเป็นสตาฟทีมชาติไทยของเราสำหรับ วี เอ็น แอล ในปีนี้ คุณสมชายก็ได้มีการบอกอย่างชัดเจนครับว่าชินนั้นจะเข้ามาเพื่อที่จะอบรมแลกเปลี่ยนความรู้ให้กับสตาฟโค้ชทีมชาติไทยของเรานั่นเองครับสำหรับในเรื่องของสถิติ ซึ่งแน่นอนครับว่าคุณสมชายเป็นคนเชิญมาเองแล้วก็รับผิดชอบเอง แต่ระยะเวลาที่ยาวนาน แน่นอนว่าไม่สามารถออกไปเรียนรู้นอกแคมป์ได้ จึงให้ชินเข้ามาวนเวียนอยู่ในแคมป์ทีมชาติ เพื่อความสะดวกในการทำงานครับต้องขอต้อนรับชินเข้าสู่ประเทศไทยของเราด้วยครับ เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยครับกับทีมชาติไทยของเราเป็นอย่างแน่นอนสำหรับความรู้ใหม่ๆในเรื่องสถิติ ที่ชินจะมีการให้ความรู้อย่างเต็มที่แน่นอนเลยครับ